ก็ได้ดูจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Arcane ใน Act ที่หนึ่งนะครับก็คือองค์ที่หนึ่งของซีซั่นสองนั่นเอง ซึ่งองค์ที่สองจะมาในวันที่สิบหกและองค์ที่สามก็จะมาในวันที่ยี่สิบสามนะครับผมโดยที่เออผมก็เพิ่งรู้มาเมื่อไม่นานมานี้นะเพราะว่าอ่า Arcane ซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองเนี่ยแท้จริงแล้วมันเป็นโปรเจกต์เดียวนะครับผมก็คืออย่างที่ผมคาดเดาว่าอ่า Arcane นี่มันน่าจะไม่ใช่ Arcane นี่พูดผิด แอล แอล นี่มันน่าจะมีแบบทาง Riot อ่ะเจ้าของเกม แอล แอล อ่ะมันน่าจะทำอ่าหนังอ่าพวกการ์ตูนในพวกนี้เนี่ยออกมาหลายๆเรื่องนะครับผมแต่ว่า Arcane นี่มันจะสุดอยู่แค่สองซีซั่นนะแล้วก็เรื่องราวถัดไปนี่มันก็จะเป็นเรื่องราวของเอ่อตัวละครแชมเปี้ยนอื่นๆในพื้นที่อื่นๆและให้ผมเดาซึ่งผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมเพราะว่ามันได้มีการเปิดเผยออกมาว่า Arcane นี่แท้จริงแล้วมันเป็นอยู่มีอยู่ทั้งสิ้นสิบแปดตอนนะก็คือเป็นสองซีซั่นซีซั่นละเก้าตอนแต่ถ้ามันเป็นทำเป็นโปรเจกต์เดียวเนี่ยก็คือสิบแปดตอนใช้ทุนสร้างสูงถึงสองร้อยห้าสิบล้านเลยนะเออก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมก็แต่ว่าการทำแอนิเมชันออกมาโดยส่วนตัวผมก็รู้รู้สึกว่ามันดูทำออกมาได้สวยดีนะครับผมเป็นสไตล์อย่างเงี้ยสวยดีแล้วก็ Arcane ในซีซั่นสองใน Act ที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็คือองค์ที่หนึ่งเนี่ยของซีซั่นสองเรื่องราวมันก็จะเป็นเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วแบบแทบจะทันทีเลยนะครับผมก็คือว่ารัฐสภาล่ะของพวกอ่าพิวโทเวอร์นี่ได้ล่มสลายก็ไม่เชิงล่มสลายหรอกสมาชิกได้เสียชีวิตไปครึ่งหนึ่งนะครับผมเหลือรอดเยอะกว่าที่ผมคาดอีกนะทั้งตัวละครหลักๆเมลเจสอันนี้อันนี้ผมคาดไว้อยู่แล้วว่าจะต้องเหลือรอดแต่ว่ามันยังมีตัวแถมอีกอื่นๆที่มันล่อรอดมาได้อีกนะก็บทบาทที่เด่นๆในอ่าภาคนี้นะครับผมในองค์ที่หนึ่งนี่ก็คงจะเป็นแอมเบสซ่าที่แบบเจ๊แกนี่วางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างกับพิวโทเวอร์ก็หมายที่จะทำการครอบครองอะไรบางอย่างพิวโทเวอร์นั่นเองแล้วมันก็ยังมีปริศนาอีกมากมายครับผมว่าตอนนี้ซิลโก้นั้นก็แบบอ่าได้ตายไปแล้วเหล่าลูกน้องของซิลโก้นี่ต่างคนต่างก็จะเป็นใหญ่ของตัวเองนะผมขึ้นมาแทนที่ซิลโก้แต่ว่าเสือกตีกันเองก่อนอะไรประมาณนี้และพวกอ่าวายเคทลินอะไรพวกนี้จะต้องไปล่าจิงส์รวมไปถึงเหล่าลูกน้องของทางซิลโก้ที่เหลือรอดอยู่นั่นเองครับผมแต่ว่าก็มีปริศนาอย่างหนึ่งนะครับที่เอ่อผมว่าน่าจะเป็นแกนหลักที่ผมชวนติดตามมากและแบบอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงต่อก็คือว่าชะตากรรมของเอ่อการใช้ Hextech นี่มันเป็นยังไงก็คือว่าในองค์ที่หนึ่งนี่เรานั้นมีการเปิดเผยมาว่า Hextech นะครับผมหากใช้แล้วนี่มันจะมีแบบข้อเสียก็คือแบบส่งผลกระทบด้านลบอะไรมากมายนะครับผมที่มันเรียกว่ารูนดิบอะไรเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่น่าตามต่อมากครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าต่อให้มีผลกระทบนะครับผมแต่เราก็มีพ่อพระคนใหม่นะก็คือทางวิกเตอร์ที่มาทำการรักษาชาวบ้านนั่นเองครับผมแต่รู้สึกเหมือนกับว่ารักษาแต่ละทีนี่มันจะใช้พลังเยอะไปหน่อยนะ โดยที่ในองก์ที่หนึ่งของซีซั่นสองเนี่ยผมจัดว่ามันเด็ดเลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าผมดูแล้วนี่มันไม่ได้รู้สึกเบื่อเลยนะมันรู้สึกสนุกแล้วมันก็รู้สึกที่แบบอยากจะตามต่อแล้วว่ามันเป็นอย่างไรโดยในท้ายที่สุดนะครับผมในองก์ที่หนึ่งตอนจบนี่ในตอนที่สามของซีซั่นสองนี่ ก็คือว่าทางแอมเบซ่าแล้วผมได้มอบกองทัพและแต่งตั้งเคทลินให้กลายเป็นผู้บัญชาการนั่นเองในการประกาศกฎอัยการศึกจะไปทำการจัดการกับไอ้พวกซอนให้หมดอะไรประมาณนี้นะ โดยที่เอ่อก็รอองค์ที่สองอยู่นะครับผมว่ามันเป็นอย่างไรโอ้โหรออยากจะดูแล้วว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อนะครับผมว่าเรื่องราวแต่ละอย่างนี่มันเป็นอย่างไรและรวมไปถึงชะตากรรมของสามแชมเปี้ยนหลักๆโอ้โหทั้งเจสไฮเมอร์ติงเกอร์เอ็กโคไอที่จริงอ่าเอ็กโคนะครับผมถือว่าเป็นแชมเปี้ยนตัวโปรดของผมเลยนะในเกม แอล แอล ก็คือแบบว่าก็ชอบพี่แกชอบใช้พี่แกในการเล่นนะครับผมสำหรับทาง เอ็กโค แล้วก็รอลุ้นอยู่ว่าชะตากรรมของพี่แกจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับทาง Arcane โดยที่ Arcane ในภาคนี้ครับผมข้อเสียที่ผมแบบ อันนี้จริงมันก็แบบมันมีมาตั้งแต่ Arcane ในภาคที่หนึ่งแล้วก็คือแบบว่าเวลาฉากที่มันแบบต่อสู้กันเนี่ยมัน มัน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 จะแบบยังไงอะให้ให้เปิดเพลงไงเปิดเพลงแล้วมันก็แบบมันจะเล่าเรื่องอันนี้อันนี้ผมไม่ชอบเลยนะแบบว่าให้มันเปิดเพลงไปด้วยแล้วมันก็แบบเล่าเรื่องผ่านภาพอะไรประมาณนี้อันนี้แบบมันบางทีมันชวนดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ในบางตอนนะครับแต่ว่า อ่าจะว่าถ้าหากใครชอบก็คือชอบแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยอย่างผมนี่ก็คือแบบว่า ถ้าถ้าเปิดว่าให้เปิดเพลงแล้วมันเล่าเรื่องผ่านภาพแบบให้เราดูแบบเออนี่มีเพลงขึ้นนะมันก็มีภาพเป็นอย่างนี้อย่างนี้ให้เราตีความเอานี่แบบนี้ไม่ค่อยจะนั้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอ่ะในในภาคนี้ก็มีอีกแล้วก็มีไปแล้วกัน แล้วเราก็จะได้เห็นฉากการต่อสู้นะผมระหว่างวายกับทางจิงซึ่ง อ่าถึงแม้วายนะจะบอกว่า วายอะเออแบบไม่น้องสาวตายไปแล้วแต่พอเอาเข้าจริงพอเจอน้องสาวจริงพี่แกก็ไม่กล้าลงมืออะไรขนาดนั้นนะผมมีแต่ทางเคทลินนะที่แบบกล้าลงมือพร้อมที่จะเผด็จศึกแล้ว ซึ่งซิลโก้นะครับผมอ่าผมก็จะขอบ่นอีกสักทีว่าอ่าซิลโก้นี่ อันที่จริงพี่แกก็เก่งนะแบบว่าถึงขนาดรวมลูกน้องได้แบบเป็นกองหลายๆคนเลยขนาดนั้นพอซิลโก้ตายนี่เออก็เกิดกะลียุคขึ้นมาในซอนเลยก็ว่าได้ครับผม ก็ยอมรับแล้วบอกว่าซิลโก้นี่มันเก่งจริงนะเป็นถึง mastermind เลยก็ว่าได้แต่ว่าพี่แกก็ยังเป็นเหมือนแวนเดล ซึ่งแวนเดล หลายคนที่คาดเดากันว่าแวนเดลนะครับผมที่จะมาเป็นวอร์วิกนี่ เราก็ยังไม่เห็นวอร์วิกเปิดตัวสักทีครับผมผ่านมาสามตอนแล้วไอ้ด็อกเตอร์ซิงค์นี่มันก็ยังคงทดลองวอร์วิกต่อไปแต่ว่าก็ยังไม่เปิดตัวสักทีแต่ว่าในตอนจบนี่เราจะเห็นแวบๆแล้วเห็นแบบเป็นตัวเป็นตนแล้วแต่ว่ามันยังไม่ออกมาสักทีอ่ะก็รอดูอยู่ครับผมได้บทบาทของแวนเดลในฐานะวอร์วิกนี่เมื่อไหร่มันจะมาสักทีไม่ได้มาตอนท้ายเลยใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็รอดูต่อไปครับผมสำหรับทาง Arcane แต่ว่าประเด็นสำคัญมันจะไม่ใช่ประเด็นประเด็นอ่ะมันจะไม่เชิงประเด็นสำคัญหรอกประเด็นที่ผมให้ความสนใจอ่ะก็คือประเด็นเรื่องของ Hextech นั่นแหละครับผมส่วนประเด็นอื่นเนี่ยค่อยว่ากันอยากดูและไอ้ Hextech เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปวะสำหรับวันนี้ใครคิดเห็นยังไงกับทาง Arcane Season สององค์ที่หนึ่งก็ ทักมาบอกกันได้ครับผมสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ